หุ้นที่ผมลงทุนเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับอย่างที่บอกเมื่อตอนที่แล้วเนาะรูปแบบแรกก็คือ,อแบบลงทุนยาวๆนะครับรอรอให้ให้เขาเรียกว่าให้เกิดการทบต้นของกําไรของบริษัทที่เราถือนะครับแล้วหุ้นก็จะขึ้นตามผลกำไรนะแต่ว่าก็จะต้องใช้เวลาอ,า,อาจจะสักห้าปีสิบปีขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วแบบที่สองก็คือแบบที่เรียกว่ามองหาสิ่งที่ผิดปกตินะ ผิดปกติบางช่วงเวลานะครับอ,อย่างเช่นช่วงนี้มีคนบอกว่านักท่องเที่ยวมันลดลงนะก็เลยทิ้งหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยผมสมมุติเอานะแล้วก็เกิดนักท่องเที่ยวมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือคล้ายๆว่ามองหาสิ่งที่ทุกคนไม่ได้คาดหวังนะครับแล้วเราก็ซื้อในราคาที่มันจับต้องได้นะแล้วก็ไปขายาก็ถ้าทําแบบนี้ก็จะต้องใช้กุญแจหุ้นที่ที่ผม นำมาจะนำมาเสนอในวันนี้นะก็อันดับแรกนะครับหุญแจหุ้นที่ผมจะนําเสนอนะคือหาหุ้นที่กําไรในอนาคตจะโตนะิบโตกรอบกอบระยะเวลาก็ประมาณสักหกเดือนถึงปีหนึ่งนะครับคือเราก็มองไปข้างหน้าเลยภายในหกเดือนข้างหน้าหรือภายในปีหนึ่งข้างหน้าเนี่ยกิจการไหนที่กําไรจะโตนะอะไรที่กํานะไรไยังไม่โตเนี่ยเราไม่เอานะไม่เอาอย่างเช่นหุ้นอะไรที่เขาเรียกว่าประสบปัญหา บางอยา่างที่ทําให้กําไรลดลดลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอานะแต่ว่าระยะยาวก็อาจจะดีอะไรอเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เอาเพราะว่าเราต้องการออกรอบระยะเวลาแค่หกเดือนปีนหนึ่งเพื่อที่จะสร้างกระแสเงินสดเอามาลงทุนพุดระยะยาวอีกทีหนึง่งนะจริงจริงพุ่นที่ผมลงทุนมันมีอยู่สามรูปแบบก็คือลงทุนระยะยาวห้าถึงสิบปีแล้วก็ลงทุนแบบเนี้ยเรียกว่าเก็นกําไรด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปันผลนะกินปันผลนะอ่ะ เรามาต่อข้อที่สองนะข้อที่สองก็คือคิดทบทวนที่ดีก่อนที่จะซื้อนะว่าไอ้สิ่งที่เรารู้เนี่ยเราอ่ะรู้จริงไหมก็คือว่าคนหนึ่งเขาก็รู้เหมือนกับเราเนี่ยแหละถ้าคนอื่นเขารู้เหมือนกับเราเนี่ยเรียกว่าไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะก็คืออะไรที่คนเขารู้กันเนี่ยนะเช่นอะไรดีล่ะที่คนเขารู้รู้กันว่าเอออันนี้มันจะต้องดีแน่นะอย่างนี้จะต้องดีแน่อะไรอย่างเงี้ยนะก็อย่างเงี้ยเราก็คงคงไม่เอาเนาะก็ตัดทิ้งไปเป็นเงินคัด คัดคนออกไปนะก็จริงๆเราจะดูเปอร์เซ็นต์ฟรีโฟช่วยด้วยก็ได้ถ้าฟรีโฟลด์น้อยๆนะคือมืนมีรายย่อยถือน้อย,อ,ยอะไรเงี้ยอาจจะเข้าเขาอาจจะนะเข้าเขานะครับออันดับที่สามก็คือมองหาหุ้นที่ตลาดจะไม่คาดหวังการเติบโตมันก็จะล้อกับข้อที่สองนะก็คืออะไรที่ทุกคนยังคิดว่ามันไม่ดีนะอย่างเช่นวันนี้ผมไปสุวรรณภูมาก็รู้สึกว่าเออคนเยอะแล้วก็เป็นพวกต่างชาติเยอะเลยอนะก็นะ เรียกว่าคนก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรเนาะ,ะราคาหุ้นก็ถล่มลงมาผมไม่ได้พูดถึงหุ้นสนามบินนะผมพูดถึงว่าโดยภาพรวมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับเออถ้ามันกลับมาได้เนี่ยมันก็ไม่แน่เนาะก็คือมองหาหุ้นที่คนยังไม่คาดหวังการเติบโตแล้วดับสามเนี่ยคือมองหาตัวเร่งนะครับเร่งที่ทําให้หุ้นมันโตเร็วอะ่ะอะไรก็ตามที่เป็นตัวเร่งนะอย่างเช่นอก็เรียกว่าะกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะเป็นหุ้นแนวโรงงานนะ ทำไมเขาต้องเพิ่มกำลังการผลิตเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันขายดีขึ้นเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดอีโคโนมีออฟสเกลนะถ้าเป็นในแนวออกแนวหุ้นรงงานจะเก็ดอีโคโนมีออฟสเกลอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเร่งตัวดร้์นะครับตัวดร้์ให้กำไรมันแบบมาเร็วนะเป็นช่วงที่เราจะเกาะเกาะเกาเรียกว่าช่วงเทคออฟอะเกาะช่วงเทคออฟขึ้นไปนะแล้วก็แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ตลาดก็อาจจะแบบเห็นเห็นอะไรที่ หมือนกับทุกคนมาลุม,มอ่ะ่าตรงนั้นอ่ะเราก็ขายทิ้งเปล่าอะไรประมาณนีนะ้นะครับอะข้อต่อมาคือวางแผนทำลายในการลงทุนนะอันนี้คือเกี่ยวกับการแบบไม้ซื้อนะครับสมมุติว่าถ้าเรามั่นใจมากอย่างผมนะถ้ามั่นใจมากนะสมมุติผมจะซื้อหุ้นตัวนี้สักสามหุ้นนะผมก็จะซื้อไปก่อนเลยห้าหมื่นหุ้นสมมติว่าเราทำการบ้านมาดีละนะเราเห็นว่าเฮ้ยกำไรมันจะโตคนเข้าใจผิดนะเราก็ซื้อไปเลย 5, ห้าสามหุ้นก่อนเอ้ยโทษทีห้าหมื่นหะุ้นก่อนนะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอหุ้นมันขึ้นแปลว่าเราคิดถูกใช่ไหมแล้วก็ค่อย <c oughs> ๆซื้อแบ่งไม้ซื้อไปอันนี้การแบ่งไม้นี่แล้วแต่เลยแล้วแต่เราเลยแต่ถ้าเราไม่มั่นใจมากเราก็ซื้อน้อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นการวางไทม์ไลน์ในการลงทุนว่าเ,เราจะลงทุนยังไงจนถือครบอ่าผมชอบแ้าถา้ถ้าเราลงทุนอักรเนี่ยผมชอบซื้อเฉลี่ยขาขึ้นนะครับเพราะว่าอ่าเราจะไปทํากาไรในราคาที่มันสูงขึ้นเนี่ย แต่ว่าถ้าลงทุนแบบระยะยาวผมชอบซื้อซื้อ,อ,อแบบรา,ราคาคนตกใจอ่าเราต้องเข้าใจว่าเราทาอะไรอยู่นะครับถ้าเราต้องการจะกินกาไรแบบเก่งกําไรปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราต้องซื้อเฉลี่ยขึ้นเป็นโมเมนตัมนะครับอ่ะอันดับที่สามก็คือตรวจสอบนะเฮ้ยถ้าเราไม่ตรวจสอบเลยบางทีเราคิดว่าเราตรวจสอบครบแล้วไงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันผิดพลาดอันลูกสามาว้ว <laughs> ยมันผิดพลาดคือเราไม่ได้ดูลืมดูไปเงี้ย อ่ะแั้นเราต้องตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะถ้าเราถึงช่วงสักสมมติเร้งสักปีหนึ่งทุกไตมาสนะเราต้องตรวจสอบทุกไตมาสว่ากํลไรมันยังดีอยู่ไหมหรือกำไรมันยังไม่เดลิเวอร์เพราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องคอยตรวจสอบเป็นประจำนะแล้วก็สุดท้ายคืออทนรอคอยความสำเร็จนะพอรารอคอยปุ๊บความสำเร็จมาหาเราละเราก็เทคม่นจ้ะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็อยากเชิญชวนให้ลองเข้ามาในปุ๊บไม่ให้ปุ๊บเป็น ก็เรียกว่าติดตาม Follow ช่องนะก็เลี้ยงกาแฟเดือนละ50บาทนะหรือว่า150บาทแล้วแต่กำลังของท่านที่จะสนับสนุนเผยเช่องชแนลนะผมก็จะมีข้อมูลที่อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นข้อมูลความรู้แล้วแล้วก็อาจจะมีเอจจกับว่าพื้นฐานของกิจการต่างๆนะซึ่งก็จะไม่ได้เน้นใบไม่ได้ใบนะถ้าต้องการว่าราคาซื้อขายอะไรต้องไปที่อื่นนะแล้วก็ถ้า ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้นะครับกดจอยที่ช่องนะั่นแหละ YouTube นะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีประสบผลสำเร็จตลาดเป็นขาลงมายาวนานแล้วนะหวังว่าคุณจะเป็นขาขึ้นสักทีนะครับสวัสดีครับ